ดูดวงชาวราศีธนู นางแอบดูอยู่ จะมีใครห้ามพูดมาก นะครับผมขึ้นคานมานับต่อนับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตา เทวดานางฟ้าเขาแอบดู เคยเป็นคู่รักท่านตั้งแต่อดีตชาติ เข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตา แต่ว่าจะมีใครนับสังเกตได้ดี จะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท นะผมจะไม่ยอม นางไม่ยอม เทวดาไม่ยอม ท่านเคยเจอเทวดาหึงหวงหรือไม่ นะครับคู่รักเก่าแต่อดีตชาติท่านลงมาจุติบนโลกมนุษย์ แล้วสิ่งต่างๆนี่คือความเชื่อแต่ในดวงชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับจะมีใครมันเกิดความเล่าร้อนร้อนแรง นะครับผมอะไรบางอย่างก็ขัดขวางเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้ตึงเครียดปัญหาต่างๆทำให้ท่านนะครับได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาพูดคุยบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกับใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ นะผมมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายพระราชาถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ปู่ฤาษีเฮอร์มิตเกิดขึ้นในโชคชะตานับตกตำแหน่งนับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ตกตำแหน่งครอบครัวใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านจนทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดแต่เขาก็เอาขนมนมเนยเข้ามานะครับผมเหมือนกับเซ่นไหว้ นะครับจะเปรียบยังไงก็ได้นะครับผมเหมือนกับนะผมเอามาเป็นของตอบแทนให้กับใครบางคนเขาก็ถึงชอบเป็นอย่างมากคนคนนี้รวยคนนี้เฮงคนนี้ปังคนนี้มีของกำนัน นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชาวราศีธนูตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ นะผมท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเรี่ยดินแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาในหัวของท่านสร้างบุญสร้างตัวเองได้ขึ้นมาได้ด้วยดี นะผมเหรียญใหญ่มันเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่นานก็รวย มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์แสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ สองเหรียญเกิดขึ้นทำให้ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาจะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีใจขายได้วันนี้ขายไม่ได้เกิดความย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินครับผมในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายบังเกิดในโชคชะตาท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังฟ้าผ่า The Tower ตูม นะครับฟ้าผ่าบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงการทะเลาะวิวาทเรื่องไม่ใช่เรื่องของเราเราอย่าไปยุ่ง นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพัฒนาตัวเองในการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้จะร่ำรวยมากขึ้น ถึงแม้นางจะเข้ามาช่วยเหลือตามติดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยตัวท่านเอง แต่ว่าถ้าจะมีใครคิดจะมีใครให้ปิดวาจาเงียบๆนะครับอย่าคุยโอ้อวดอวยโวว่าแฟนของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือธุรกิจการงานของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะเสียใจ เพราะฉะนั้นมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นปิดวาจาให้เงียบรวยเงียบๆคนเดียวมีความสุขกว่าเยอะ นะผมตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาชาวราศีธนูเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะผมรับฟังดูดวงหมอพบต่อครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลายด้าน ทั้งการงานการเงิน และความรักแต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องพบเจออุปสรรคและความท้าทายบ้างเช่นกัน ดังนั้นต้องรู้จักปรับตัวและบริหารจัดการให้ดีเพื่อผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น การงาน ในช่วงนี้งานของคุณจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจบ่อยครั้งทำให้งานล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างไรก็ตามคุณจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงาน ซึ่งจะช่วยผลักดันให้งานคืบหน้าไปได้ดี นอกจากนี้ในเดือนนี้คุณจะมีความสำเร็จในการทำงานเป็นทีมเป็นอย่างดีเพื่อนร่วมงาน จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสามารถแก้ไขปัญหาและบรรลุเป้าหมายได้ในที่สุดบางคนอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสดีๆในหน้าที่การงานด้วย การเงิน ดวงการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่อนข้างดี มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาทั้งแบบที่คาดหวังไว้และไม่ได้คาดหวัง โดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคมีโอกาสถูกรางวัลได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากกว่าปกติต้องระวังเรื่องการใช้เงินให้ดีเพราะรายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับอาจต้องจ่ายเงินก้อนไปก่อนหน้านี้ทำให้เงินหมุนไม่ทันแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในช่วงปลายเดือนถึงแม้จะเป็นแค่คำแนะนำเล็กๆน้อยๆ ก็ตาม การเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่ยังเรียนหนังสืออยู่ในเดือนนี้ จะมีสมาธิและความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการเรียนหรือได้รับข้อเสนอให้ไปศึกษาต่อหรือฝึกอบรมเพิ่มเติม ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาความรู้และทักษะของตัวเองให้มากที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในอนาคต ยอดขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจหรือขายของจะมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนอาจจะมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับออเดอร์ใหญ่ๆ เข้ามาการทำการตลาดหรือโปรโมชั่น จะได้ผลดีแต่ต้องระวังเรื่องสต็อกสินค้าและการบริหารจัดการให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขาดทุนในภายหลัง โอกาสที่กำลังจะเข้ามา ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะมีดวงดีมีเกณฑ์ จะได้รับโอกาสดีๆหลายอย่างเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานการเงิน หรือความรักบางคนอาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้เพราะอาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก็เป็นได้ อุปสรรค แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ยังมีอุปสรรคที่ต้องระวังอยู่บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสาร และความเข้าใจผิด อาจจะมีการปะทะคารม หรือมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างบ้าง ต้องใช้ความอดทน และระมัดระวังคำพูดให้มาก นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องสุขภาพ เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุได้ง่าย การเดินทาง ดวงการเดินทางของชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาอาจจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดเพื่อเจรจางาน หรือศึกษาดูงานแต่ต้องเตรียมตัวและวางแผนให้พร้อมทั้งเรื่องเอกสารการเดินทางและที่พักเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นและอย่าลืมระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าระหว่างการเดินทางด้วย ความรัก คนโสด สำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่คุ้นเคยอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยมองข้ามไปแต่จู่ๆก็เกิดประกายความรู้สึกดีๆขึ้นมาให้ลองเปิดใจคุยและทำความรู้จักกันดูบางคนอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนต่างถิ่น ซึ่งจะเป็นความรักที่มั่นคงและจริงจังกว่าคนใกล้ตัว คนมีคู่ สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ ต้องระวังให้ดีเพราะคนรักของคุณอาจจะมีคนมาจีบทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวหรือไม่มั่นใจในความรักของตัวเอง แต่ถ้ามีความเข้าใจและไว้ใจกันก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ลองหากิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเช่นการท่องเที่ยวในวันหยุด หรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน คำแนะนำเพิ่มเติม ควรทำบุญหรือบริจาคสิ่งของ โดยเฉพาะในวันพฤหัสบดีเพื่อเสริมดวงชะตา ระมัดระวังการใช้คำพูดและอารมณ์ เพราะอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่าย ถ้ามีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาให้ใช้สติ และความอดทนในการแก้ไขอย่ายอมแพ้ง่ายๆ เพราะทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เลขนำโชคประจำเดือนนี้ของชาวราศีธนูได้แก่ หนึ่ง เจ็ด เก้า และ สิบเจ็ด สรุป โดยรวมแล้วเดือนถือเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีธนูมีโอกาสที่ดีเข้ามาในหลายๆด้าน ทั้งการงานการเงิน และความรักแต่ก็ต้องพบเจออุปสรรคและความท้าทายบ้างเช่นกันขอให้สู้ๆและบริหารจัดการทุกอย่างให้ดีเชื่อว่าจะสามารถก้าวผ่านทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จในที่สุด ดวงชะตาราศีธนูประจำเดือนแยกตามวันเกิด ชาวธนูเกิดวันอาทิตย์ ด้านความรักคนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้มแข็งขึ้น คุณและคู่ครอง จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันแต่ควรระวังเรื่องการสื่อสารอย่าให้ความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปจนละเลยความรู้สึกของอีกฝ่าย ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษมีสูง โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก หรือความสนใจของคุณอย่าลังเลที่จะแสดงความสนใจแต่ก็ควรรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ ชาวธนูเกิดวันจันทร์ ด้านความรักคนมีคู่ อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจแปรปรวนในเดือนนี้ส่งผลให้เกิดความไม่เข้าใจกันกับคู่ครองบ้าง ควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจตนเอง และสื่อสารความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาการให้เวลาและความใส่ใจกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกอ่อนไหว และต้องการความรักความเข้าใจแต่ก็ควรระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้นำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสม ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน ชาวธนูเกิดวันอังคาร ด้านความรักคนมีคู่ พลังงานและความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคู่ครองควรระมัดระวังในการแสดงออกและรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายการทำกิจกรรมที่ท้าทายร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากเป็นพิเศษแต่ควรระวังไม่ให้ความหุนหันพลันและนำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ ที่ไม่ยั่งยืน ใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่และอย่าเร่งรีบจนเกินไป ชาวธนูเกิดวันพุธ ด้านความรักคนมีคู่ การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนการเดินทางหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนใหม่ๆผ่านการสื่อสาร หรือการเรียนรู้มีสูงคุณ อาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดการพูดคุย ที่น่าสนใจแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ ชาวธนูเกิดวันพฤหัสบดี ด้านความรักคนมีคู่ ความเชื่อมั่นและการมองโลกในแง่ดีของคุณจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ คุณและคู่ครองอาจได้รับโชคดีหรือโอกาสใหม่ๆ ร่วมกันการวางแผนอนาคตระยะยาวจะเป็นไปอย่างราบรื่น ด้านความรักคนโสด คุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีเสน่ห์มากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบคนที่ถูกใจอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความประมาท ใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่และอย่าเชื่อคนง่ายเกินไป ชาวธนูเกิดวันศุกร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความรักและความสัมพันธ์ของคุณจะหวานชื่นเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการแสดงความรักหรือให้ของขวัญแก่กันแต่ควรระวังไม่ให้ความหวานชื่นนี้ทำให้ละเลยหน้าที่อื่นๆ ด้านความรักคนโสด เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีผู้คนสนใจเข้ามามากมาย แต่ควรระมัดระวังในการเลือกคู่อย่าให้ความต้องการความรักทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดใช้เวลาในการทำความรู้จักก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์จริงจัง ชาวธนูเกิดวันเสาร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นของคุณจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ คุณและคู่ครองอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างแต่การร่วมมือกัน จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีควรให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกว่า ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงจังแต่ก็ไม่ควรรีบร้อน จนเกินไปใช้เวลาในการพิจารณา และทำความรู้จักคนที่เข้ามาในชีวิตอย่าให้ความกดดันจากสังคมมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณ สรุป ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักคนมีคู่จะได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคู่ครองในขณะที่คนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัวและความต้องการของคู่ความสัมพันธ์ ใช้พลังงานบวกของดวงดาวในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือกับตัวเองก็ตาม ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและในพลังของจักรวาลเพราะสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชาวราศีธนู
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ สวัสดีครับ